望你余生涉水而去的孤独。
ฝ่าบาท
ฝ่าบาท ฝ่าบาททรงไว้ชีวิตด้วยเพคะซูหลงเฟยไม่ได้เจตนาทำร้ายพระวรกายนะเพคะ
ฝ่าบาททรงไว้ชีวิตด้วยเพคะ
ทหารในอกตัญญูไร้มารยาท จะต้องเป็นคนข้างกายคอยยุยงเป็นแน่ เอาบ่าวเลวสองคนนี้ลากออกไป
ไม่ได้สูหลงเฟยถนอมพระวรกายด้วยเพคะสูหลงเฟย
สู้หลงไฟถนอมพระวรกายด้วยเพคะ
ฝ่าบาททรงอภัยด้วยเพคะ เทพหางมังกรณเบื้องบน หากถีหลันมีจิตไม่ภักดี ยินยอมให้ฟ้าผ่าจนตาย เทพเจ้าไม่คุ้มครอง ครั้งแรกที่มาถึงต้าเจิง ตอนได้เห็นฝ่าบาท ถีหลันแค้นเคืองนะ หม่อมฉันรู้สึกโดดเดี่ยวลำบากเหลือแสนใช้ชีวิตอย่างยากเย็น แต่ว่าตอนนี้ ถีหลันไม่แค้นเคืองแล้วเพคะ เพราะหม่อมฉันรู้ว่า ฝ่าบาทก็ใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเช่นกัน ชะตาพรากความสุขของพระองค์ไป และพรากความสุขของหม่อมฉันไปเช่นกัน ถีหลันไม่ใช่ท่านพี่จือจาน ฝ่าบาททรงไม่โปรดถีหลัน ด้วยไร้วาสนารู้จักกับพระองค์ แต่ว่าถีหลันก็ยังสามารถทำจี้เทพหางมังกรศักดิ์สิทธิ์อีกอันหนึ่งได้ ให้จี้นี้กับพระองค์ เป็นคู่กันเพคะ และหวังว่าในใจของฝ่าบาท จะไม่ทุกข์ใจเช่นนั้นอีกต่อไป สะอาดมากเพคะ ไม่เปื้อนเลือดเลย
เจ้าทิ่มแทงเข้ามาที่แผลของข้าครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่กลัวข้าจะฆ่าเจ้าหรือไง
เทพหางมังกรเนี่ยเบื้องบน เทพปฏิบัติต่อทุกคนเท่าเทียม วันนี้ฝ่าบาทหากจะฆ่าถีหลันให้ได้ นั่นก็เป็นเรื่องที่ชะตาของถีหลันหลีกเลี่ยงไปไม่ได้ ขอเพียงฝ่าบาทอย่าได้ลากผู้อื่นมาเกี่ยวข้องอีกเลยเพคะ
จี้นั้นไม่จำเป็นแล้ว หางมังกรศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ต้องแกะสลักแล้ว
เออฝ่าบาทจะจัดการนางกำนัลสองคนนี้ยังไงพะยะค่ะ
ส่งพวกนางกลับไปตำหนักอี้อันเช่นเดียวกับซูหลงเฟย
เออ พะยะค่ะ
ฮะ
จะมาแล้วเหรอ?